สังวาสาธุติคาสาธุสิบนิ้วขาตักเย็นและเปลี่ยนหมอกยาห้านิ้วเย็นและเปลี่ยนหมอกโบยาวตัวเย็ดเปลี่ยนลำเตียนแล้วก็เจียนและตัวเย็ดเปลี่ยนพยองปองแขนปองมือคติยุกคือตังโหวยโย สา สู้ก็นอปลอเมหังเสียสวงปาข้าสวงปา ก็เพื่อว่ากุงใหญ่ มวนใหญ่เพิ่มตัวเปียงเตียกเนืองตานเหมือนไหลลาลา ป่าหูเจียมเหมือนลูกลางตึกป่าเตปฏิสันเทในต้องในปุ่มปุ่นเน อนอ สังวาในเตเจมันเจมันสมความผัด อามาลยัดเตอในต้องกัวลูกลางเลยจับไม่จับมาวันอำตันอันไหนเสียกว่าคำปโลเม หลอมวันป้าจะเสียเหมือนลูกลางสักคน อยู่ยม ตัวขาลูเจ้าตัวขาลูเจ้าเจียมไม่เพียรจะเจอนั้นเสียก็คำปโลเมียง วันหือสมัดเตลาลา สังว่าต่อถึงลูกออกต้องเสียวเสียช่องเสียขามาตาปออีกเมยังสำยินลาเปียงเลี้ยงปีคำวันกา ถึงตีพายเยาถึงตีพายเยาไหนก็ตัวยลู่ตัวยลู่หลอมพวกหลอมวมอาตอมไว้ตาสีกัวยินยุงควบเต